สวัสดีครับ ผมเฉลิมชนนะครับ ผมเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่ไทยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องนะครับ แผ่นเป้าหมายหรือว่าเป็นกระดาษตั้งเป้าหมาย หรือว่าเขาเรียกว่า Magic Note นะครับ มันสำคัญมากนะครับ มันสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเรามี Magic Note เนี่ย มันเหมือนกับว่า มันจะทำให้เราไม่หลุดโฟกัสไง สมมุติว่าเราอะตั้งใจตั้งเป้าไว้จะมีบ้านสิบหลังนะครับ แต่ระยะเวลาผ่านไปนะครับ เราไม่ได้เห็นตัว Magic Note ตัวนั้นน่ะ บางครั้งเราก็อยากจะไปทำธุรกิจอื่นนี่อยากจะไปทำร้านอาหารบ้าง หรือว่าอยากไปทำเปิดธุรกิจอย่างอื่นบ้างอะไรแบบนี้นะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมมี Magic Note นะครับ ผมติดไว้หน้าห้องเลยนะครับ ประตูห้องเลย เวลาผมเปิดเข้า หรือเวลาผมปิดประตูแล้วผมเปิดประตูออกอะนะครับ ผมจะเห็น Magic Note ของผมนะครับ Magic Note ของผม ผมเขียนเลยครับ บ้านหลังที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ผมเขียนว่าหลังที่หนึ่งนะครับ ผมซื้อได้ที่ราคาเท่าไหร่ และราคาตลาดอยู่เท่าไหร่ แล้วตอนนี้นะครับ ผมได้กำไรเท่าไหร่นี่ครับ พอหลังที่สองปุ๊บ ผมก็เขียนเหมือนกันครับว่าบ้านหลังที่สองผมซื้อที่ราคาเท่าไหร่ แล้วผมได้กำไรเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ พอเราเห็นสิ่งนี้นะครับ มันจะเป็นเฮ้ยเรามีเกิดความภูมิใจอ่ะ มันเป็นความสำเร็จของเราอ่ะนะครับ ผมแนะนำนะครับก็คือเราควรที่จะมีนะครับ Magic Note ไว้นะครับ เขียนไว้เลยครับ ติดไว้ตรงไหนก็ได้ ทั่วบ้านหรือรอบๆห้องหรืออะไรก็ได้ ให้เรามองเห็นนะ เราตื่นมาก็เห็นก่อนนอนก็เห็นนะครับนะครับ ถ้าใครอยากเป็นนักลงทุนนะครับอสังหาริมทรัพย์เหมือนผมให้ผมจับมือทำนะครับ มีบ้านห้าหลังสิบหลังที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียนะครับ ทักได้เลยนะครับ สวัสดีครับ